สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการเจาะ Trend ลงทุนกับ Trinity Expert View นะครับวันนี้เรามาพูดกันในหัวข้อ ตัวของ ปูนใหญ่ตัวของ GC แล้วก็ตัวของ IVL นะครับผมว่าราคานี้เนี่ยมันลึกสุดแล้วหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่า3ตัวหุ้น3ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้าง underperform ในช่วง1ปีที่ผ่านมานะครับเพราะถ้าเกิดไปดูตั้งแต่ต้นปีนะครับราคาหุ้นตัวของทั้งปูนใหญ่ตัวของ GC แล้วก็ตัวของ IVL นะครับก็ปรับลดลงมากว่า20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้ก็มาจากทั้งตัวของสเปรดปิโตรเคมีที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นปัจจัยกดดันในช่วงที่ผ่านมาในช่วงของ 2-3 เดือนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการตั้งด้อยค่านะครับเพราะถ้าเกิดไปดูนะครับตัวของ ปูนใหญ่เองนะครับปีที่แล้วเนี่ยเขามีการตั้งด้อยค่าไปประมาณเกือบ 2,300 ล้านบาทนะครับ IVL เองเนี่ยมีการตั้งด้อยค่าไปเกือบ 10,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ล่าสุดตัวของ PTTGC เองนะครับก็มีโอกาสที่จะตั้งด้อยค่านะครับเกือบ 9,000 กว่าล้านบาทนะครับผมอันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่เป็นปัจจัยกดดันทำให้หุ้นทั้ง3ตัวนี้เนี่ยค่อนข้าง underperform ในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วคำถามที่3สำคัญนะครับว่า แล้วราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยสะท้อนในเรื่องของการตั้งด้อยค่าไปแล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องมาดูนะครับว่า ในส่วนที่เขาจำเป็นที่ต้องตั้งด้อยค่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวของ balance sheet นะครับในส่วนที่สำคัญนะครับเวลาที่หุ้นจะมีการตั้งด้อยค่าเนี่ยเขาจะไปตั้งด้อยค่าในตัวของgoodwill นะครับแล้วก็ในตัวของ intangible asset นั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดจะเห็นสัดส่วนนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย GC นะครับเขามีการไปซื้อ กิจการต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับเลยทำให้มีตัวของ goodwill นะครับแล้วก็ตัวของ intangible asset เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับตัวของ total asset เองจะเห็นได้ว่าสูงถึง 22% เลยนะครับก็แสดงว่าเขาซื้อในราคาที่ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ถัดมานะครับ IVL นะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าตัวของ intangible asset กับ goodwill เนี่ยพอชั่นก็ลดลงมาหน่อยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 12% นะครับแล้วก็ปูนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบ 7% นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย อันที่กดดันค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นในตัวของ PTTGC นั่นเองนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยลองมาทำตัวของ stress test กันดูนะครับว่าถ้าเขาจะต้อง impair ทั้งหมดเลยนะครับในตัวของ intangible asset แล้วก็ในตัวของ goodwill เนี่ย มูลค่า book value ในตัวของหุ้นแต่ละตัวนะครับจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตารางให้เห็นนะครับว่า ตัวของ balance sheet นะครับ ถ้าเกิดไปดูของ GC เนี่ยเขามีตัวของ intangible asset กับ goodwill นะครับ สูงถึงประมาณเกือบเกือบ 160,000 ล้านบาทเลยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาอันนี้ออกทั้งก้อนเลยนะครับ มูลค่าปัจจุบันเนี่ยมันก็จะอยู่ตัวของ book value เนี่ยก็อยู่ราวประมาณสัก 30 บาท 50 สตางค์นะครับ ซึ่งราคาณปัจจุบันนะครับวันที่ 13 วันนี้เนี่ยราคาหุ้น GC เองนะครับก็ไปแตะแถว 30 บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวของ IVL นะครับ ตัวของ Intangible กับ Goodwill ของเขานะครับ ก็รวมๆแล้วประมาณเกือบเกือบ 70,000 ล้านบาทนะครับ ถ้าเกิดเราไม่นับตรงนี้ออกนะครับ ก็เอาออกเลยนะครับ ราคาหุ้นที่ได้ต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 18 บาท 50 นะครับ มันก็ยัง มีdownside อยู่มาสัก 5-7%นะครับ ตัวของปูนใหญ่เองนะครับ ถ้าเกิดไปดูนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก 319 ล้านบาทนะครับเออ319 บาทนะครับ ก็ 320 บาทแถวๆนี้นะครับ ก็ยังสูงกว่าราคาหุ้นปัจจุบันนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันของปูนใหญ่เองเนี่ย อยู่แถวประมาณสัก220 ปลายๆเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยราคาปูนใหญ่ถือว่าค่อนข้าง deep discount ค่อนข้างเยอะนะครับ เราก็เลยลองไปทำในตัวของปูนใหญ่เพิ่มเติมนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยราคาเขาเองเนี่ยก็มีการ discount ในตัวของPPE นะครับ ก็ตัวของ property plant แล้วก็ equipment นะครับ ในตัวของ ตรงนั้นต่างๆนะครับ discount ไปเกือบเกือบ 25%นะครับ มูลค่าคือเท่าไหร่นะ มูลค่าก็เกือบเกือบ110,000 ล้านบาทนะครับ ก็พูดง่ายๆตอนนี้เนี่ย discount ไปประมาณสัก 50%ของโครงการ ปิโตเวียดนามของเขานะครับ ก็โครงการปิโตเวียดนามของปูนใหญ่เองเนี่ยมีมูลค่าประมาณเกือบเกือบ200,000 ล้านบาทนะครับ ถือว่า ราคาหุ้นปูนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยถือว่า deep value ค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเกิดเราคิด ที่ 25%ในตัวของProperty Plant Equipment ออกนะครับ ราคาหุ้นของปูนใหญ่นะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณสัก 228 บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าราคาหุ้นปูนใหญ่ปัจจุบันก็เพิ่มมีความน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดไปดูในเชิงของ valuation นะครับ ในเชิงของ price per book band นะครับ ก็ต้องถือว่าราคาหุ้นปูนใหญ่เนี่ยจะเทียบเท่าในช่วงของปีที่เกิด subprime crisis นะครับ ปี 2008 นั่นเองนะครับ ถือว่าก็จะเกือบทำ new low นะครับ ถ้าเกิด imply เป็นตัวของราคานะครับ ก็อยู่แถวประมาณเกือบเกือบ200 บาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยราคาปูนใหญ่ปัจจุบันเรามองว่า downside ค่อนข้างต่ำแล้วนะครับ ตัวของ IVL นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ลงมาใกล้ๆประมาณสัก-1 -2 SD แล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปก็ราคาก็สะท้อนในเรื่องของการ impair ไป เกือบเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย downside ค่อนข้างที่จะ limit นะครับ ในตัวของแนวโน้ม Q2 เองนะครับ ก็อยู่ในช่วงของ high season ด้วยนะครับ หน้าร้อนก็มีการใช้ในตัวของขวด PET ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่าราคานี้ ถือว่าถ้าเกิดซื้อหุ้นราคานี้เนี่ยก็ไม่แพ้นะครับ ตัวของ GC นะครับเช่นกันนะครับก็อาจจะลงมาแถวลบ2 SD เช่นกันนะครับแต่ว่า ก็ยังอยู่สูงในช่วงกว่าช่วงของปีโควิดช่วงปีประมาณ 2019-2020 นะครับก็ถือว่าราคาหุ้น downside ทั้ง 3 ตัวนี้ค่อนข้างจำกัดนะครับก็อาจจะต้องเหมาะกับคนที่ เป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับก็อาจจะต้องจำเป็นที่ต้องถือประมาณสัก 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับก็หุ้นพวกนี้เป็นหุ้นในกลุ่มของ Cyclical นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยในช่วงของ Down Cycle เองของเขานะครับก็เป็นช่วงที่มีความสนใจในการน่าลงทุนนะครับแล้วก็ valuation ต่างๆเนี่ยเรามองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็ deep discount แล้วนะครับก็สะท้อนในเรื่องของการ impairment ไปเกือบหมดแล้วนั่นเองนะครับรอ cycle ที่เป็น up cycle นะครับก็มองว่าปีหน้าก็น่าจะมีเห็นการฟื้นตัวนะครับทั้ง 3 ตัวเองไม่ว่าเป็นตัวของปูนใหญ่ตัวของ GC แล้วก็ตัวของ IVL นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยโดยสรุปเรามองว่า 3 ตัวนี้ valuation ดูค่อนข้างน่าสนใจนะครับราคาหุ้นสะท้อนในเรื่องของ impairment ไปเกือบหมดแล้วนะครับก็รอการกลับมาในตัวของ up cycle ตัวของธุรกิจปิโตรเคมีนะครับก็ราคานี้ มองว่าก็ยังซื้อได้นะครับทั้ง 3 ตัวไม่ว่าเป็นตัวของ GC ตัวของ IVL แล้วก็ตัวของปูนใหญ่นะครับผม ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็กลับมาพบกันใหม่กับสัปดาห์หน้ากับรายการเจาะ Trend ลงทุนกับ Trinity Expert View วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ